เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> มันเป็นผึ้งได้วะเนี่ยน่าจะเป็นผึ้งแหละ
โอ้ผึ้งน่ากลัวมาก
<laughs>
นั่นตัวผึ้งที่น่าเกจัดเลย
อุ้ย เกพึ่งขอยเหล็กในทิ่มตูด
อุ้ย
<laughs> เกินไปเฮ้ยล็อบเตอร์ไอ้เชี่ยเอ้ยเปิดเพลงอีก
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
กุ้งไม่เต้นเดี๋ยวพึ่งเต้นเอง เต้นเลยนี่เต้นเลย
เปิดเพลงให้เปิดเพลงให้
ทำไมกูเต้นอย่างนี้วะ
เดี๋ยวหาท่าเต้นก่อน
เฮ้ย เหมือนจะมีญาติห่างๆแต่เขาไม่บวมนะ ชิ เฮ้ยแม่งเล่น RoV หนีกันไอ้นี่เล่นเกม RoV อยู่เราจะไม่ไปรบกวนเขาเฮ้ยอะไรกัน
อันนี้เอาไปสวดตอนศพพ่อมา
โอ้ย
พูดออกมา
โอ้ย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 
หน้ามึงแซบดีกว่ากูมีข้าวเหนียวขอจิ้มหน่อยได้ปะ
ไม่มีครับ
โอเคครับโอเคครับ เนี่ยเอากูถ่ายคลิปก่อน
ไม่ปล่อยไปพี่
เดี๋ยวกูส่งแอดมินเฮียเนี่ย
ปล่อยผมพี่ปล่อยผม โอ้พี่
อะไรเนี่ย
กูจะส่งแอดมินอะไรเนี่ย
A few moments later.
แนวนี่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 แนวหาเพื่อนก่อนขั้นแรกโอ้โหนี่แหละเจอแล้ว What วิ
ฮัลโหลครับพี่ pariwat
ฮัลโหลครับพี่ pariwat
พูดเหมือนรู้จักผมเลย
โอ้ยอ้วน
อ้าว
น่ารักจังเลยครับ
อ้วน
เดี๋ยวผมให้เพลงปลอบใจครับ
เฮ้ย
เอ้า
ดูหัวผมดิ
เอาทำไมกูตัวเหลืองอ่ะเอ้าทำไมกูหน้าเกย์เอ้า
What the heck is that?
What the fuck
อย่ามาเปิดเพลงนะ เฮ้ยมีคนเรียก อ้าวเอาเสียงหาย
โอเค
เจอไม้หม่อนไม้หม่อนน่ารักจัง
ชื่อบลูเบอร์รี่เดี๋ยวจะกลายเป็นเยลโล่แล้ว
แกควรจะตายไปตั้งนานแล้วนะแกไม่มีตูดอะไม่มีเหล็กใน
แกไม่มีตูด
เนี่ยเหล็กในหายไปไหน อุ้ย
ฮะไอเซฟโดนแฮกรหัส
กูโดนแล้ว กูกลายเป็นผึ้งแล้วล่าสุด เป็นเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า เป็นแบบนี้
ว่ะเหมือนเฟรนช์ฟราย
เราเป็นเฟรนช์ฟรายเหรอ
อร่อยดีนะ
โอ้ย โดนเล่นแล้ว นายเล่นกับคนนี้ด้วย คนนี้ด้วย
อยากโดนพึ่งต่อยอ่ะโอ้ยอยากโดนพึ่งต่อยว่ะ
นายต่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมทุกคนตัวเหลืองอ่ะเฮ้ยทำไมทุกคนตัวเหลืองอ่ะ
พึ่งต่อย
โดนพึ่งต่อยโอ้โห
พี่ผมรู้นะพี่ใส่กางเกงอะไรอ่ะใส่กางเกงไอ้นี่บาร์บี้
ฮะ
กางเกงของฟองครับ
โอ้ยกุ้งโอ้ย ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆทำไมเปิดมันไม่ได้วะเอาเปิดได้นี่ว่าตกใจหมดเลย
กุ้ง เขาเอากุ้งกูไป เขาเอากุ้งกูไปเฮียร่างกุ้งกู
อร่อยมากเลยอ่ะกุ้งแซ่บ
ๆเอากุ้งคืนมา
กินไปแล้ว
เอากุ้งคืนมา
วกกินไปแล้ว
เอากุ้งคืนมากูตอบ
โอ้ย
กุ้งคืนมา
ระวังโดนเหล็กในทิ่มนะ
ไม่เป็นไรสวน
โอ้โอ้เอาบาตะกา
ฮะ
ช่วยด้วยครับมีคนมีอารมณ์กับพึ่งเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไปด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยไปไหน
ไม่ไป
ไปด้วย ขับรถดีๆสินาย
เฮ้ยอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ว่าไงจ๊ะคนสวย
เอ้า เฮ้ยนี่ไงได้ลูกแล้ว
กูไม่รู้แต่ตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมเดฟแมปถึงมาอยู่ตรงนี้วะนี่เดินหาเลย เดินหาเลยนี่เดินหาเลย นี่เปลี่ยนตัวเลยนี่เดฟแมปผมก็ไม่สน <laughs> กู เจอเดฟแบบ <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ กูแคปเลยแคปรูปก่อนนี่ประจาน เฮ้ยพึ่งเฮ้ยพึ่ง
ไม่เชิงซีเรียสเว้ยแต่มัน ไม่ชอบก็แค่เดินหนีหรือไม่ก็ด่าพ่อมันเลยแบนทำไมไร้สาระ
เฮ้ย เฮ้ย
ตีมาไหม
ไอ้แค่
ได้นี่กูมาดิมึงน้อยค่อยคำไหน
ตีมาพี่
เสียง
บอยคอยความได้
I like your voice
และด่ายังไงให้เหมือนคนสวดในคลิปมันชอย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอย่าตามมาดีอะไรเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อคุ้นๆว่ะ น้อง
เอ้ยโอ้โหเกาะตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ
เมื่อกี้น่าจะ
เพิ่งมาแวว ทำอะไรกันน่ะ
ได้พี่ตอนเรียนได้ยินเสียงเขา
สงสัยมองไม่ค่อยเห็นละสิขยายเลย
เอ้ย เขาเสียงหล่อมากเลย
แล้วเนนก็แบบไปนั่งฟังเขาอยู่คนเดียวตรงกำแพง
ตอนนี้แขนซ้ายแบบใครแบบสั่นไม่ไหวแล้วเนี่ย
What the fuck โอ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย ปิดเลยเฮ้ยผมเจอเอเลี่ยนคนดูเอเลี่ยน
โอ้โหจบเลยอย่างนี้โอ้โหไม่เข้าแก๊ปเลย
คนอะไรเราคนเดียว
กูขึ้นไม่ได้เอ้ย
โอ้ยมึงจะเอาพี่กูไปไหนนักหนาวะ
เพิ่งขึ้นไม่ได้ ฟังเลย
พี่หนูเดิน
แมว แมวเหลือง แมวหน้าแมนเฟสเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้นี่เองตรงถ้ำสินะ ฉันมาแล้ว you know
ได้คนนี้เขาบอกว่านี่นี่ว่าชอบเสียงลิงหน่อยเฟซ
สวัสดีครับ
Oh no, B. I was gonna say I'm gonna.
เฮ้ยบี
Oh,
Howdy there, buddy. Oh. Oh.
Oh, she fucked up. Huh? Anyways, I'm gonna go. I'm gonna go play Guts of Black Powder now.
Wait, what's wrong with me?
Wait, maybe we meet again.
โคตรเน่าอ่ะ
อ้าว อ้าว
อ้าวพี่ก็เป็นเหมือนผมเลยเมื่อกี้ เป็นเหมือนผมเลยเมื่อกี้ ทับดีไหมพี่ทับดีดิพี่
มองหน้าเลย
ทับไอพี่ทับอีทับไอ